ท่านนายกท่านพัฒน์เบียงร่วมกับ ผู้จัดการไฟ
ของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค PEA นะเจ้าเปิ้นก็เปิดจ่ายกระแสไฟฟ้าตามโครงการสว่างสไสวทั่วไทยจ่ายไฟทุกครัว
จากสภาพอากาศนะครับในพื้นที่ของจังหวัดชายแดนภาคเหนือนะครับตามนโยบายของท่านผู้บัญชาการทหารบกนะครับพลเอกธีรชัย นาควานิชท่านก็ได้มอบหมายให้กับหน่วยทหารในพื้นที่ นะที่อยู่ตามแนวชายแดนหรือกองกำลังต่างๆนะครับได้นำผ้าห่มกันหนาวของกองทัพบกได้แจกจ่ายให้กับราษฎรที่ประสบภัยหนาวโดยนโยบายของท่านคือจะไม่มอบในช่วงที่สภาพอากาศหนาวจัดแต่ให้เป็นการมอบก่อนเราโดยมุ่งเน้นไปที่บ้านราษฎรที่มีความยากไร้และก็มีความต้องการจริงๆนะครับในวันนี้ ทางกองกำลังผาเมืองนะครับได้มอบหมายให้ผม พันตรีเดชาธรสายหยุดนะครับรองผู้บังคับกองบังคับการควบคุมที่ 2 หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารม้าที่ 4 นะครับ เข้ามาดำเนินการมอบผ้าห่มกันหนาวให้กับราษฎรบ้าน แม่ฝางหลวงหมู่ที่ 10 นะครับตำบลศรีดงเย็นอำเภอไชยปราการในวันนี้นะครับก็ ทางราษฎรก็มีความรู้สึก ขอบคุณทางกองทัพบกนะครับ ที่ได้ ให้ความช่วยเหลือและก็ดูแลราษฎรมาโดยตลอดนะครับก็ขอบคุณครับ
ผ้าห่มมาให้ บรรเทาความหนาวแต่บนดอยนี่หนาวมากเลยครับก็ขอบคุณทหารที่เอาผ้าห่มมาให้ครับ